อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องนะครับสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้นะครับรับทราบองค์ประกอบนะครับส่วนของเรื่องนะครับชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับระบบนิเวศนะครับ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับประชากรในระบบนิเวศและวัฏจักรของสารนะครับแต่หลักๆในช่วงเวลานี้นะครับเราจะเรียนรู้สองเรื่องก่อนนะครับก็คือเรื่องระบบนิเวศและการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับ อ่ะสิ่งแวดล้อมนะครับจะแบ่งออกเป็นลักษณะกว้างๆนะครับได้สองส่วนก็คือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเช่นป่าไม้นะครับภูเขาดินน้ำอากาศทรัพยากรนะครับตรงนี้ซึ่งแต่ละส่วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับอีกลักษณะหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเช่นชุมชนเมืองนะครับสิ่งก่อสร้างนะครับอาคารโรงเรียนหรือโบราณสถานต่างๆนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับและวัฒนธรรมตรงนี้นะครับ อ่าส่วนนิเวศวิทยานะครับนิเวศวิทยาหรือบ้านนะครับหรือที่อยู่อาศัยนะครับหมายถึงการศึกษานะครับ นิเวศวิทยานะครับจึงเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ว่าด้วยการศึกษานะครับสิ่งมีชีวิตนะครับแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับกินใจความนะครับกว้างไปถึงการศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ และสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ อ่าจากแผนภาพนะจะเป็นระบบนิเวศนะครับองค์ประกอบนะครับย่อยๆนะครับในส่วนหนึ่งกลุ่มหนึ่ง อ่ามาดูความหมายนะครับของระบบนิเวศนะครับความหมายของระบบนิเวศนะครับกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์และจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นๆเดียวกันนะครับโดยจะมีความสัมพันธ์นะครับระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะครับและสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต อย่างเป็นระบบนะครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับแล้วก็โลกเป็นองค์ประกอบนะครับของระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับตรงนี้ อ่าโครงสร้างระบบนิเวศนะครับที่สำคัญโครงสร้างหลักๆเลยนะครับจะมีส่วนแรกเลยก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับอ่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ภายในระบบนิเวศนะครับ แล้วก็สองนะครับแหล่งที่อยู่แหล่งที่อยู่ก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะครับบริเวณต่างๆนะครับเช่นบริเวณทุ่งนาแล้วก็หนองน้ำนะครับสามนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมก็คือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต แต่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศเช่นนะครับอากาศแสงน้ำดินและแร่ธาตุนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ อ่าต่อไปประเภท ของระบบนิเวศนะครับจะแบ่งออกเป็นหลักๆก็คือระบบนิเวศบนบก และระบบนิเวศในน้ำนะครับถ้าอยู่บนบกก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับที่ อยู่ภายในระบบนิเวศบนพื้นดินนะครับทุ่งหญ้านะครับแล้วก็ บริเวณต้นไม้นะครับตรงนี้แต่ส่วนบริเวณระบบนิเวศที่อยู่ในน้ำก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับในทะเลต่างๆอ่าการแบ่งนะครับประเภทของระบบนิเวศโดยใช้องค์ประกอบภายในระบบนิเวศเป็นเกณฑ์นะครับลักษณะของระบบนิเวศน้ำจืดอ่าจากแผนภาพนะครับน้ำจืดจะเป็นลักษณะนี้นะครับน้ำเค็มนะครับ ป่าไม้นะครับ ระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับตรงนี้ อ่าต่อไปองค์ประกอบนะครับของระบบนิเวศทางกายภาพ โดยทางกายภาพตรงนี้นะครับ จะมีองค์ประกอบที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เป็นองค์ประกอบที่สำคัญและสร้างความสมดุลในระบบนิเวศนะครับเช่น สารอนินทรีย์อนินทรีย์นะครับเช่นธาตุคาร์บอนนะครับไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนตรงนี้นะครับไม่มีชีวิตนะครับกับสารอินทรีย์นะครับพวกนี้นะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันนะครับกับสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับทางกายภาพเช่นแสงนะครับอุณหภูมินะครับความชื้นและแก๊สต่างๆนะครับในองค์ประกอบของระบบนิเวศ อ่าส่วนแผนภาพนี้ครับนะครับนะครับองค์ประกอบทางชีวภาพนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ผู้ผลิต จากแผนภาพจะมองเห็นชัดเจนนะครับมีแต่ต้นไม้เลยนะครับทั้งภาพด้านซ้ายและด้านขวานะครับผู้ผลิต ก็คือนะครับสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้เพื่อดำรงชีวิตได้แก่นะครับพืชหรือและจุลินทรีย์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระบบนิเวศนะครับ ลำดับที่สองนะครับก็คือผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้จึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อดำรงชีวิตนะครับผู้บริโภคพืชนะครับผู้บริโภคสัตว์นะครับสิงโต และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์อย่างเช่นหมีนะครับแล้วก็ผู้บริโภคซากสัตว์นะครับตรงนี้ อ่าส่วนประกอบที่สามนะครับผู้ย่อยสลายผู้ย่อยสลายคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับเป็นอาหารเช่นจุลินทรีย์นะครับเห็ดแล้วก็เชื้อรานะครับเป็นต้นนะครับ อ่า จากแผนภาพนะครับตรงนี้ระบบนิเวศนะครับ Ecosystem นะครับ นักเรียนยังคงสังเกตดูนะครับอ่า จะมีลำดับขั้นตอนนะครับโดยนะครับสิ่งต่างๆนะครับจะประกอบด้วยตั้งแต่อะตอมขนาดเล็กสุดเลยนะครับ ต่อมานะครับโมเลกุลนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าอะตอมออร์แกเนลนะครับแล้วก็มาเซลล์ เซลล์นะครับนะครับ ถัดจากเซลล์ไปจะเป็นเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อก็จะเป็นอวัยวะนะครับหลายๆอวัยวะก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตรวมกันหลายๆสิ่งมีชีวิตก็จะกลายเป็นครอบครัวอ่าครอบครัวนะครับหลายๆครอบครัวก็จะกลายเป็นกลุ่มประชากร นะครับกลุ่มประชากรเยอะแยะมากมายก็จะกลายเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับกลุ่มสิ่งมีชีวิตก็หลักๆนะครับตรงนี้ก็คือองค์ประกอบของระบบนิเวศ อ่าถ้าจากแผนภาพนะครับอันนี้คือภาพการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับถ้าสังเกตดูตรงนี้ถือว่าเป็นมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับก็คือธรรมชาติของสัตว์นะครับ มีทั้งผู้ล่าและเป็นเหยื่อนะครับตรงนี้ อ่าการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับผู้ผลิตสามารถดูดกลืนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงได้นะครับเพื่อสร้างอาหารผู้บริโภคไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ดังนั้นนะครับจึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเป็นอาหารนะครับแล้วกินกันต่อเป็นทอดๆนะครับพอการเกิดการกินกันต่อเป็นทอดๆก็จะมีการถ่ายทอดพลังงาน เมื่อถ่ายทอดพลังงานหลายๆห่วงโซ่อาหารนะครับ เกิดความสัมพันธ์หลายๆห่วงโซ่ก็เรียกว่าสายใยอาหารนะครับตรงนี้อ่าอันนี้ตัวอย่างนะห่วงโซ่อาหารพืชใช้คลอโรฟิลในการดูดซึมนะครับอ่าดูดกลืนแสงนะเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงนะครับ แต่สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ดังนั้นสัตว์นะครับจึงต้องบริโภคนะครับ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเป็นอาหารนะครับ โดยนะครับผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งก็คือ ผู้บริโภคที่กินผู้ผลิตเป็นอาหารนะครับ ส่วนผู้บริโภคลำดับที่สองนะครับจากแผนภาพนะครับก็คือ ผู้บริโภคที่ กินผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเป็นอาหารนะครับกินต่อเป็นทอดอย่างเช่นแมงเต่าทองนะครับกินแมลงขนาดเล็กนะครับ ลำดับที่สามนะครับก็คือผู้บริโภคลำดับสูงสุด ตรงนี้ก็คือส่วนผู้บริโภคปลายสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับ อ่าการถ่ายทอดพลังงาน จะลำดับขั้นนะครับเกิดการถ่ายทอดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่รับเข้ามานะครับส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการสูญเสียพลังงานในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นการบริโภคนะครับผู้ผลิตนะครับเยอะแยะมากมายเลยผู้ผลิตนะครับ อ่า มีปริมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับพอผู้ผลิตถูกผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะครับบริโภคไปก็พลังงานก็เหลือหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งถูกผู้บริโภคลำดับที่สองบริโภคต่อไปก็เหลือสิบกิโลกรัม และจนถึงผู้บริโภคสูงสุดก็คือเหลือหนึ่งกิโลกรัมในการใช้พลังงานนะครับตรงนี้ อ่าต่อไปสายใยอาหารจากแผนภาพนะครับสายใยอาหารก็คือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่นะครับมีความสัมพันธ์นะครับห่วงโซ่อาหาร เกิดเป็นสายใยอาหารโดยนะครับโดยโดยทิศทางของการเกิดห่วงโซ่อาหารจะมีมากมายหลากหลายแล้วแต่วิธีนะครับการบริโภคอาหารของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับตรงนี้ อ่าพีระมิดการถ่ายทอดพลังงานนะครับพีระมิดจำนวนอ่าสังเกตดูแผนภาพนะครับอ่าพืชนะครับพืชจะมีปริมาณมากที่สุดเลยฐานกว้างนะครับพืชสีเขียวนะครับถัดมาคือลำดับที่หนึ่งก็คือตั๊กแตนจะบริโภคพืชนะครับจะเริ่มน้อยลงไปอีกนะครับ หลังจากตั๊กแตนก็จะกลายเป็นนกกางเขนบริโภคตั๊กแตน นกกางเขนยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับแล้วก็สูงสุดเลยก็คือเหยี่ยวเหยี่ยวสามารถบริโภคนกและก็สิ่งมีชีวิตที่อื่นได้มากมายเลยแต่มีปริมาณในธรรมชาตินี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบดู อ่าอีกด้านหนึ่งคือพีระมิดมวลชีวภาพนะครับสังเกตดูมวลชีวภาพนะครับ อ่า ฐานล่างนะครับจะมีมวลชีวภาพสัตว์มีขนาดเล็กจะมีอยู่มากมายนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับส่วนจนถึงส่วนที่สูงสุดก็คือผู้บริโภคลำดับสูงสุดแต่จะมีปริมาณที่น้อยนะครับ อ่าพีระมิดพลังงานนะครับพีระมิดพลังงานนะครับก็คืออัตราการถ่ายทอดพลังงานในหน่วยของพลังงาน ต่อพื้นที่นะครับต่อพื้นที่พลังงานอย่างเช่นนะครับแสงนะครับ มีการ อ่าส่องพลังงานมาถึงผิวโลกนะครับ อ่าจะมีการถ่ายทอดพลังงานสู่สิ่งมีชีวิตจำพวกพืชนะครับถัดจากจำพวกพืชก็จะกลายเป็น ถ่ายทอดพลังงานสู่จำพวกสัตว์นะครับแยกย่อยลงไปอีกนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับเป็นแผนภาพความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับตรงนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายนะครับผู้ผลิตนะครับ อ่าสามารถนะครับผลิตอาหารเองได้นะครับเป็นอาหาร แล้วไปสู่ผู้บริโภคพืชนะครับอ่าผู้บริโภคพืชก็สามารถย่อยสลายได้ตายได้แล้วก็เป็นอาหารสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับต่อๆไปนะครับซึ่งเราในจะได้เรียนในเรื่องต่อไปนะครับในชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอฝากให้นักเรียนไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนะครับสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศตรงนี้เพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ